ส่องผลงานไทยโอลิมปิก 2024 ได้เหรียญอันดับที่เท่าไรของเอเชีย อาเซียน ส่องผลงานนักกีฬาทีมชาติไทยในศึก โอลิมปิก 2024 พร้อมตารางรวมเหรียญโอลิมปิกเช็คอันดับไทยอยู่ที่เท่าไรของเอเชียและอาเซียน โอลิมปิก 2024 หรือปารีสเกมครั้งที่ 33 จัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเริ่มต้นแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึง 11 สิงหาคม 67 นี้ โดยมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครั้งนี้ มีชาติเข้าร่วม 206 ชาติแบ่งเป็น 32 ชนิดกีฬา 329 อีเวนต์ชิงชัย 306 เหรียญทอง รวมถึงมีนักกีฬาเข้าร่วม 1,500 คน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โอลิมปิกที่จำนวนนักกีฬาชายและหญิงสัดส่วนเท่ากันคือนักกีฬาชาย 5,250 คน นักกีฬาหญิง 5,250 คน สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมปารีส 2024 ผ่านมาแล้ว 13 วันนักกีฬาแต่ละชาติต่างทำผลงานคว้าเหรียญทองเงินทองแดงตามลำดับ ซึ่งวันนี้จะพาไปส่องอันดับผลงานของคว้าเหรียญของทวีปเอเชียรวมถึงอาเซียนไทยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ และผลงานของอาเซียนเป็นอย่างไรกันบ้างมีดังนี้สำหรับผลงานชาติจากทวีปเอเชียที่สร้างผลงานคว้าเหรียญในขณะนี้อันดับหนึ่งยังเป็นของจีนซึ่งเก็บเหรียญทองได้มากที่สุดในชาติอาเซียถึง 25 เหรียญตามมาด้วยเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นที่สามารถทำเหรียญทองได้เท่ากัน 13 เหรียญส่วนไทยยังรั้งอันดับ 9 ของเอเชียกับการคว้าได้ 1 เหรียญทอง อันดับ 2 จีน 29 เหรียญทอง 25 เหรียญเงิน 19 เหรียญทองแดงรวม 73 เหรียญอันดับ 6 เกาหลีใต้ 13 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดงรวม 28 เหรียญ อันดับ 7 ญี่ปุ่น 13 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดงรวม 33 เหรียญ อันดับ 18 อุซเบกิสถาน 3 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงรวม 5 เหรียญ อันดับ 21 อิหร่าน 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญ อันดับ 26 ฮ่องกง 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงรวม 4 เหรียญอันดับ 26 ฟิลิปปินส์ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงรวม 4 เหรียญ อันดับ 28 อินโดนีเซีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงรวม 3 เหรียญ อันดับ 32 ไทย 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญ อันดับ 46 ไต้หวัน 1 เหรียญทอง 5 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญ อันดับ 53 บาเรน 1 เหรียญทองรวม 1 เหรียญ อันดับ 53 ปากีสถาน 1 เหรียญทองรวม 1 เหรียญอันดับ 59 เกาหลีเหนือ 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญ อันดับ 64 อินเดีย 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงรวม 5 เหรียญ อันดับ 65 คีร์กีซสถาน 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงรวม 4 เหรียญ อันดับ 70 จอร์แดน 1 เหรียญเงินรวม 1 เหรียญ อันดับ 70 มองโกเลีย 1 เหรียญเงินรวม 1 เหรียญ อันดับ 75 ทาจิกิสถาน 3 เหรียญทองแดงรวม 3 เหรียญ อันดับ 76 มาเลเซีย 2 เหรียญทองแดงรวม 2 เหรียญ หลังจากผลงานทวีปเอเชียแล้วมาต่อกันด้วยแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนที่รวมชาติสมาชิกเข้าร่วมโอลิมปิก 2024 ทั้งสิ้น 10 ชาติประกอบไปด้วยไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย กัมพูชา เมียนมา สิงคโปร์ ลาว และบรูไน แม้ว่าจะยังไม่ถึงกำหนดวันชิงชัยวันสุดท้ายของศึกโอลิมปิก 2024 แต่หากมองย้อนกลับไปผลงานของเหล่าชาติจากอาเซียนที่ปารีสเกมครั้งนี้ดูจะทำอันดับได้ดียิ่งขึ้นโดยผลงานโอลิมปิก 2020 โตเกียวเกมจบลงเป็นฟิลิปปินส์ทำผลงานได้ดีที่สุดคว้าอันดับ 43 ของโลก 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อินโดนีเซียคว้าอันดับ 46 ของโลก 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงไทย จบอันดับ 54 ของโลก 1 เหรียญทอง 1 และเหรียญทองแดง และมาเลเซียจบอันดับ 80 ของโลกมี 1 เหรียญทองแดง สำหรับผลงานของเหล่าชาติอาเซียนครั้งนี้ในศึกโอลิมปิก 2024 เป็นอย่างไรกันบ้างมีดังนี้ อันดับ 26 ฟิลิปปินส์ 2 เหรียญทองรวม 2 เหรียญ ได้จาก คาร์ลอสยูโรยิมนาสติกชาย 2 เหรียญทอง อลิอาสวินเลกาสมวยสากลหญิงรุ่น 50 กิโลกรัม 1 เหรียญทองแดง เนสตี้ปาเตซิโอมวยสากลหญิงรุ่น 57 กิโลกรัม 1 เหรียญทองแดง อันดับ 28 อินโดนีเซีย 2 เหรียญทอง 1 ได้จาก เวตริกเลโอนาร์โดปีนหน้าผาประเภทความเร็วชาย 1 เหรียญทอง ริกกี้จูเนียสยายกน้ำหนักชายรุ่น 73 กิโลกรัม 1 เหรียญทอง เกรกอาเรียมาริสกาตุนจุงแบดมินตันหญิงเดี่ยว 1 เหรียญทองแดง อันดับ 32 ไทย 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญ ได้จาก เทนนิสพานิพักษ์วงพัฒนกิจเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม 1 เหรียญทอง วิวกุลวุฒิวิทิตสารแบดมินตันชายเดี่ยว 1 เหรียญเงิน ออยสุรจนาคำเบ้ายกน้ำหนักหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม 1 เหรียญเงิน เวฟวีรพลวิชุมายกน้ำหนักชายรุ่น 73 กิโลกรัม 1 เหรียญเงิน ฟางธีรพงศ์ศิลาชัยยกน้ำหนักชายรุ่น 61 กิโลกรัม 1 เหรียญทองแดง บีจันแจ่มสุวรรณเพ็งมวยสากลหญิงรุ่น 66 กิโลกรัม 1 เหรียญทองแดง อันดับ 76 มาเลเซีย 2 เหรียญทองแดงรวม 2 เหรียญ ได้จาก อารอนเชียกับโซวีอีกแบดมินตันชายคู่ 1 เหรียญทองแดง ลีซีเจียแบดมินตันชายเดี่ยว 1 เหรียญทองแดง